ข้าวกะเพรา ราดไข่ขยี้นะคะ อันนี้หมูกะเพราหมูสับนะคะ ใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่ พริกกับกระเทียมลงไปผัดให้หอมนะคะ อันนี้มีพริกแห้งใส่ลงไปด้วยนะคะ พริกขี้หนูจินดาเนี่ยตำๆแล้วก็กระเทียมตำลงไปแล้วก็ไปผัดให้มันหอมๆแล้วก็ใส่หมูเลยนะคะ ใส่หมูผัดหมูให้พอ สุกสัก เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราค่อยปรุงรสชาตินะคะ เนี่ยค่ะผัดหมูให้มันสุกเลย เกลี่ยให้มันไม่เป็นจับตัวเป็นก้อนนะคะ แต่ถ้าเราชอบกะเพรามีน้ำเราก็ใส่น้ำลงไปหน่อยนะคะ อันนี้ใส่ ใส่ซีอิ๊วดำ ใส่ซีอิ๊วขาว <coughs> ใส่ซอสฝาเขียวนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอย แล้วก็ใส่น้ำตาล ถ้ามีน้ำตาลมะพร้าวก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ถ้าไม่มีน้ำตาลมะพร้าวก็ใส่น้ำตาลทรายก็ได้นะคะ ลงไป ตามที่เราชอบเลยค่ะ รสชาติ แต่ถ้าชอบผง เอ่อ ใส่ผงนัวก็ได้นะคะ ถ้าชอบ ถ้ามีผงนัวก็ใส่ผงนัวลงไปเลย ช่วงนี้ปรุงเลยค่ะ ปรุงรสชาติแล้วก็ชิมดูเลยค่ะ ตามชอบ ชอบเผ็ดชอบเค็มชอบ หวานก็ชิมเอาตามที่เราชอบเลยค่ะ พอชิมรสชาติอร่อยแล้ว เราก็ ใส่น้ำปลาปิดท้ายนะคะ น้ำปลาจะทำให้กะเพราหอม ผัดกะเพราต้องใส่น้ำปลานะคะ ชิมรสอร่อยแล้วก็ใส่น้ำปลาเลยเนี่ยค่ะ น้ำปลา ไปนิดหน่อย คือเวลาเราปรุงรสเนี่ยเราอย่าไปใส่ทีเดียวเยอะๆ เดี๋ยวมันจะแก้ไขไม่ได้ เราใส่พอประมาณก่อนแล้วเราก็ชิมดูถ้าขาดอะไรเราค่อยเติมนะคะ พอชิมอร่อยแล้วเราก็ใส่ใบกะเพราเลย พอใส่ใบกะเพราปุ๊บเนี่ยเราเร่งไฟให้แรงๆเลยนะคะ ให้มันเดือดแรงๆเลย แล้วกะเพรามันจะออกหอมมากเลย เนี่ยค่ะ เร่งเร่งไฟให้แรงๆเลยนะคะเนี่ย แต่ถ้าเราชอบน้ำแห้งๆเราก็ผัดไปอีกสักพักหนึ่งให้น้ำมันแห้งก่อนแล้วค่อยใส่ใบกะเพรามันก็จะแห้งนะคะ แต่อันนี้ชอบมีน้ำนิดๆ